มื้อเช้า กับข้าวปั้นญี่ปุ่น นี่ วันนี้เป็นวันญี่ปุ่นนะคะ ข้าวห่อสาหร่าย ข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย พัดลมก็ลมจ้า จะห่อให้สวยๆ นี่ วิธีแกะนะคะ แกะ แล้วก็จะได้ข้าว แม่ ก็ได้ข้าวห่อญี่ปุ่น เนาะ เลือกให้ถูก ข้าวญี่ปุ่นห่อสาหร่าย มื้อเช้า อร่อย อร่อย กินง่าย กาแฟแก้วโตๆ ชงเอง 5 บาท อะไรจำไม่ได้ 39 บาท สาหร่ายมีความกรอบ แกะใหม่ๆ แต่ถ้าอยู่ทิ้งไว้สักพักก็จะมีความเหนียว ต้องรีบกิน เริ่มเหนียวละ คำสุดท้าย ปิดฝาแล้วค่ะ <laughs>